เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Call of Duty Warzone นะครับผม ช่วงนี้ก็ต้องแบบ เอาจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่เล่นหลายเกมนะครับผมดูจากเลเวลก็รู้นะครับว่าก็ค่อนข้างเล่นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับผม ก็คือช่วงนี้ทนกระแส FiveM ไม่ค่อยไหวนะครับผมก็มาสลับลงคลิปเกมอื่นกันบ้างดีกว่านะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมสำหรับ Call of Duty ของผม เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าคลิปไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว นี่ครับเป็น ของโกโกวานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเก็บเลเวลอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเติมแบบจัดเต็มจัดหนักกันเลยถ้ามีใครอยากเห็นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันเฉยๆดีกว่านะครับ เหมือนเป็น เพิ่งเป็นหนุ่มฝึกหัดนะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับผม อันนี้เป็นคลิปจากที่เอามาจาก stream ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมอัดกับเพื่อนๆไว้นะครับ ก็เป็นช่วงที่เริ่มเล่นแรกๆ ยังไม่เวล20หรอกนะครับ ตอนนั้น โอเค ก็ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสนุกขนาดไหน แล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็บอกผมด้วยนะครับ เราจะได้ทำเกมนี้กันต่อ หรือว่าใครอยากดูเกมไหนบอกกันได้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลยครับผมสำหรับ FiveM แต่ก็ยังทำอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน อย่าลืมสนับสนุนผมในเกมอื่นๆด้วยละกันนะครับ ไปแล้ว skin อยู่อยากได้ skin ฟอนแมน
Squad is on track to qualify for the next round.
อุ้ยโอ้โห กูเดินมาเจอตออีกแล้ว
All squad mates are in the safe zone.
ทุกทีสินะกูเนี่ย
You've got gas moving in. Your squad mates back on station. Good work.
ทำไมกูเดินมาเจอตอทุกทีเลยวะ
The game clock is running out.
ยิงกูไว้ก็ชดใช้หน่อยแล้วกันน้อง
Congratulations! Your squad has qualified for the next round.
Enemy dropping into the AO.
Stand by for new
ลุกเพื่อนลุกลุกลุกช่วยกันทำมาหากิน ลุกเดี๋ยวนี้ อย่านอนนาน
Thanks, bro.
อย่าไม่ต้องขอบคุณเพื่อน
Qualify for the next round.
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราต้องช่วยกัน เฮ้ยเสียงคนโดดเริ่ม โอ้โหเว้ย มันยิงกูเสร็จซ้ำเลย
Have no gun.
โหแม่งได้เปรียบจัดเลยแม่งโดดมาจาก นั่นบนน่ะกว่ากูจะหันคอลงไปกว่ากูจะหันคอกลับมาตอนมาลงพื้นแล้วโอ้โห โคตรเสียเลยเมื่อกี้ นี่กูน่าจะกระโดดหนีลงไป
Oh, damn.
Line.
เฮ้ยตกใจหมดเลย
10% แล้วว่ะ
อุ้ยเอาศัตรูเหรอไอ้สัตว์กูนึกว่าเพื่อนกูเห็นตอนแรกมันไม่ยิง โอ้กูละเสียเหลี่ยมทุกทีเลย แม่งปาดคอกูแม่งเอาค้อนจามหน้ากูแล้วเพื่อน เอาค้อนจามหน้ากู
ทีเดียวปะ
มันยิงล้มก่อนไงแล้วก็เป็นเหมือนท่า finish อะ ใครตันหามาวางระเบิดไว้นี่วะ แม่งคนเดิมเลยไอสัตว์ แม่งคนเดิมเลย กูแค้นมึงไอสัตว์กูบอกเลยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะกูบอกเลยเอามึงแน่แหละ กูต้องได้มึงสักคิวนึงอะ กูแค้น มึงจะทำให้กูเป็นแบบนี้นะกูบอกเลย เอา
Game over. Thank you for playing.
เดินติ๊กไฟฉายตายเลย โอ้โหยังไม่ทันได้กลับไปแก้แค้นให้คนเมื่อกี้เลย โอ้โหแค้นจัด เปลืองเงินกูอีก
ยาฮู เดี๋ยวมึงดูตึกสูงไว้นะ แถบนี้ก็ได้เนี่ยแถบนี้
ขอบคุณมากปืนพกข้าเองมา
เนี่ยนะ mark 3อ่ะ mark 3อ่ะมึงดู mark 3อ่ะ mark สีฟ้า
ใครเป็นเป็ดอ่ะ
หาตึกที่สูงที่สุด
ใครเป็นเป็ดอ่ะ
เพื่อน
Your team leader. Set a drop
มาร์ค สาม
ไงเห็น mark 3มาอยู่ซ้ายมืออ่ะ
ส
เห็นละ
บอลกด spacebar เลยไปไวนะเว้ย spacebar
ไปแล้วหนึ่งเหรอไป
Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
บอลกดตัว C เพื่อนกดตัว C กดตัว C
กดตัว C เฮียอะไรกูเล่นมาแล้วมึงอย่ามาหลอกกูดิ
เฮ้ย มีใครไหม
ตลาดพริกน้องกูเนี่ย
ไม่มี
ธรรมดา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 
มีคนลงตรงนู้นคนหนึ่ง
ให้เธอเป็น only you อ่ะสุดท้ายต้องมานั่งฟัง
ไม่จบแพมไม่เลิก
only Monday
อ้าวคือเราวิ่งที่เดียวกัน
สวยมากน้อง
เอ้ยมีคนมีคนมีคน
เห็นวิ่งผ่านไปปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้น่ะ
มีคนมีคนมีคนอยู่ไหน
ตอนคบกับเราบอกเรา
พี่คิดเอาไว้แล้วเมื่อกี้น่ะ
ตอนคบกันบอกเราดีที่สุดอะ
มันวิ่งไปดูแล้ว
พอเลิกไปบอกเจอแต่เฮียอะไรมาก็ไม่รู้บอกคนใหม่ ขอบคุณมาก
รับภารกิจเร็วทุกคน
ไม่มี
Your objective's simple.
โห
Eliminate all bounty targets.
ไกลมาก ไปเร็วทุกคนไปภารกิจกัน
มา
แต่ปืนไม่มีเลยนะ
พี่ได้ละ
มีปืนเป็น
สวอต
10 ล้านกระบอกเลยแต่ไม่มี scope ให้เลยเนี่ย
มีใครเล่นรถไหม
พี่ได้รถอยู่ มาขับผ่านหน้าบ้านพี่เอากับดักวางเลยเอาแถบวางเลยยางแตกเลยพี่เลยไปคันหนึ่ง
ไอ้ รถของเล่นมาไหนสัตว์
<laughs> จอเจ็ดสีไม่ได้เจ็ดแสงอ่ะ
เออ
เดี๋ยวอย่าลืมเก็บนะ เฮ้ย sniper กูเอง
ลูกแก้วเจ็ดสีมันนี่จะแสงอะ
มา
เหตุเจิดจากความเหงาที่ทำให้รู้
เหตุเจิดเหตุเจิด
<laughs> ไอสัตว์นี่ล้อเลียนไอ้ที่นี่ล้อเลียนล้อเลียนไอสัตว์
เหตุเจิด สุดยอด
ไม่ตายดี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 
เป็นทหารอากาศแท้ๆเหตุเจิด
โอ้ยมันวิ่งไปไกลเกินเราจะตามมันไปเหรอ
ทำหนังสือส่งเอกสารยังไง
มันไปไวมาก
กดย้ำๆไง กดชิปย้ำๆ
อ้าวไปนู่นกันแล้วเหรอ
โอ้บอลไม่ดูแมปเลย
เกมนี้เขาเล่นเกมไวเว้ยมันต้องทำภารกิจ quest
ไม่รีบกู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 ไม่รีบ
ต่างๆด้วย
กูเดินแบบ
เหลือมึงไปตายซะไอ้โง่
เดินชิวๆริมหาดทรายเลยในกู มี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 
ตรงไหน
มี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 
ตรงมึงอะ ไหนอะ
<laughs> วันหลังปล่อยแม่งตายไอ้เชี่ยเนี่ย
ตรงไหน mark ดิ
กูร้องเพลง มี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 
นั่นไงว่าละ
มีมีมีอ๋อมีมีมี
ได้ดิ ดูวงบีบด้วยนะ
<laughs> รถไฟปูนปูน ไปทันไหม
วงกลมอ่ะ
An enemy squad marked you as a bounty target.
ยุ่งอะไร กูอะ กูใช้ของประหยัดอะทำไม
เชียร์บอลออกมาเพื่อน เขาขึ้นบนกัน
เรื่องมึงไอ้เหี้ยของประหยัดไอ้สัส
อ้าว
เฮ้ยดูโคตรสามัคคีเลยมึงดูดิ ไอ้เหี้ยทีมมันสุด
มันขึ้นยังไงวะเหี้ยบอกกูทีดิ
ก็มึงเดินเข้าไปทำเชี่ยอะไรล่ะเดินออกมาทางเดิมดิ
มันขึ้นยังไงวะ
เสียงปืนอยู่ข้างหน้า ออกมาเอ้ย
ๆโอ้ ตรงไหนวะ
นี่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  โอ้ my gosh โอ้โห ปืนแรงมาก XM4 โอ้ปืนมันกับปืนเรานี่คนละไซส์เลยนะเนี่ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
โคตรนิ่ง
ไอ้เหี้ยมันมีปืนด้วยเหรอ
อ้าว เกมยิงก็ต้องมีดิ
<laughs>
คุณนึกว่าโอ้โหเหี้ยนึกว่ามันปืนของเล่นยิงเจ็บเหมือนกันเนี่ย
You've got a loadout drop inbound.
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้โหปืนแน่นมาก
Your squad mate is belly up. They're returning to base.
โดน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 นัดนึง
โดนกูเนี่ยโดนเต็มๆเลย
Moving in. New
มาลงหลังเขาแล้วปะวะเฮ้ย
เออมันเงียบจังอะ
ขวาขวาเคลียร์ขวาเคลียร์น่าจะอยู่ข้างใน
โอเคโอเค
มันอ้อมอยู่ปะเนี่ย
ทำไมมันมีตัวเดียววะแปลกๆวะ
เออ นั่นที่สี่มีตัวเดียวเฉย
Your squad's in the safe zone. Gas is closing in.
ไม่เห็นตำแหน่งมาเลย น้อง
Secure the supply boxes. Locations are marked on your tac map.
เชื่ออะไรวะ มีคนโดดร่มมาลง อุ้ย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 โอ้โห
บอลมาเล่นกับเพื่อนน้อง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ถอยมาเล่นกับเพื่อนดิ
อุ้ยถอยไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันลงกันทันหันจัด
โอ้โหโอ้โห เหี้ย ใส่มาเป็นกองทัพ
เฮ้ยเอ้ายิงทะลุได้เหรอ
เชอะ
ยิงทะลุได้ อันนี้ผมเพิ่งรู้
นี่กูต้องมาสู้สองเวียนกับใครเนี่ย
กูเจอใครกันทีนี้
โอ้โหไม่ก็ทุกคนตายหมด
เดี๋ยวพี่ยังเกิด
เฮ้ยทำไม
โอ้โหกูตาย
ฝั่งเขาสามัคคีจัดอะฝั่งเราไม่ง ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้13บอลเนี่ย13 อเนี่ย
ลูกเห็นไหมรัวหมดเลยรัวหมดเลยลูก
มึงอะโง่ไอ้เหี้ย มึงอะโง่
อยู่ ไอ้อดหูลูกหน่อยได้ไหม
<laughs> มึงอะมันโง่ไอ้เหี้ยเลยหมดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มึงอะมันโง่ ฟังกูไว้
ผมมันไม่โง่หรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมโง่แบบป่านนี้ผมโดนหลอกไปหลายคนแล้วแต่เนี่ยคือประเด็นผมไม่ค่อยโง่เท่าไหร่ผมเลยไม่ค่อยโดนหลอก
โอ้โห แต่ก็โดนหลอกอยู่
แต่คุณก็โดนหลอกเจ็บกับผมอ่ะเขาหนีไปหากระถางคนใหม่อ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เขาบอกคุณไม่พยายามอ่ะ
โอ้โห
คิดดูดิคุณโดนหลอกปะล่ะ
อือหือ
<laughs> เจ็บจี๊ด <laughs> เกมมาทักบอกนะบอลน้องรักของพี่ รักพี่หรือเปล่าแต่บอล จำพี่ได้ไหม พี่ชายคนนี้
มึงใครเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
พี่เองโทรหาพี่ทุกวัน เจอกันที่ตลาดนัดตอนเช้าทุกวัน
Deployment to the war zone has been authorized.
กูเล่นงี้เล่นพับจีดีกว่าวะ
เฮ้ย เป็นแรงหนาเนี่ยไอ้สัตว์
เล่นไมน์คราฟดีกว่า
ไอ้เหี้ย
เออน่าสนใจนะ
เออไปกูไปกดคนเดียวก็ได้ไป
ตัดไม้สร้างบ้านเดี๋ยว
เอาไปชีวิตกูไปพวกมึงอะ
หมายเลข006
006มันคือใครวะ
โดดไหนแล้วแต่น้องเลย เขาขอบแบบฝั่งนู้นก็ได้นะคนได้น้อยๆ
Gas is closing on your position.
เนี่ยแถบเนี้ย แต่ฟาร์มอ่ะ
มึงขอบไปเปล่าวะ
เอาระเบิดสามติ๊กได้ประเด็นอะ
ขอบอ่ะ
โอเคไปก็ไป
มันโดดถึงใช่ไหมอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ถึงหรอกก็เอาที่มันในที่สุดอ่ะ
ไม่ถึง
เอาเลยปะ
เอ้ยเบอร์สามโดดไปแล้ว
ไปแล้ว
คุณย่าเคยพูดเอาไว้
ไปเลิกหยุดเบียว จะเป็นหนึ่งเดียวกับเทนโดโซจิให้ได้
เซนโดโซจูอ่ะ
โหเมาตายเลยเงี้ย
ไอ้สัตว์แม่งห้องเชื่อมกันอีกไอ้สัตว์
มาฟาร์มห้องเดียวกันทำไม
กูฟังคนละห้องเข้าคนละห้องเมื่อกี้ห้องมันเชื่อมกัน
แถวนี้มีคนโดดป่ะ
ไม่มีเลย
อุ้ย
โอ้ยใครนะ
อ้าว
เชี่ยตะแบงไอ้สัตว์ตกใจ ไอ้กูกดวนแม็กซี่ ไอ้สัตว์
โอ้ได้กาวกูตายเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย ไม่กู
ตายแน่อะ
มึงเชื่อไหมว่ามึงตอนมึงมาชิดกูกูไม่เห็นชื่อบนหัวเว้ย ไอ้สัตว์
หรือเมื่อกี้ยังไงกูตายอ่ะกูพูดได้คำเดียวเลยว่าถ้ามันยิงพวกเดียวกันเองได้กูตายแน่ๆอะ แม่งกดกูแบบ หมดปอกอ่ะ โอ้โห
กูไม่กล้าให้มีชีวิตรอด
ไอ้เหี้ยยิงไม่เอานามสกุลกูเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์เลย เสียจัดเสียจัดเสียทรง
เฮ้ยบนบ้าน
มี sniper ป่ะ
เฮ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านกูเจอแล้ว
อ่ะพี่เล่นดิผมไม่เล่นละ
มา
ตกไงวะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยสุด
โอ้เชด
อยู่ไหนบอลอยู่ไหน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 
มันอยู่บนบ้านอ่ะไอ้ตรงข้ามกับต้นไม้กูเลยอ่ะขวามือพวกมึงอ่ะขวามือพวกมึงอ่ะ
เอามือ
กูยังไม่ได้เล่นเลยกูตายนะ
อ๋อโอเคกูเจอแล้วเนี่ย
หมดอะไรวะเนี่ยเฮีย
บอกหมดเกมยิงปืนไงมึงก็ถามไม่ ถามไม่คิด ไอ้นี่
กูจะยิงสู้ใครได้เนี่ยไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
เอากูชนะ
เฮ้ยบูเลยเหรอ
สัตว์เจอกูดิน้อง มันอยู่แถวๆเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยบ้านหลังเนี้ยที่กูมาร์กเห็นปะ
มันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว โอเคเจอแล้ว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 
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่นู่นเหรอ มาร์คนู่นเหรอ
ใช่ใช่ แอบอยู่หลังรถเหลือง ตรงนี้
ขออนุญาตเก็บปืนคืนนะครับ
รถเหลืองไม่มีอ่ะหายแล้ว อยู่ตึกใหญ่หรือเปล่า เอ้ยมันตายนี่
ถอยก่อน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 วงบีบ
วงกลมเหรอ
สายสาระแก
ไปแล้วไปแล้ว
แค่บอกกับฉันตรงๆได้ไหมว่าเธอต้องการอะไรอยากอะไรจะให้ตรง
เชียร์บอลเขาถอยไปแล้วน้อง
อ๋อไปแล้วไปแล้วเหมือนกัน เพลงนี้ยินสวรรค์ฟริงสวรรค์ฟ้า หงเม่งหงเม่งอุ้ยเชี่ยตกใจไอ้สัตว์ชนประตู
เฮ้ยกูเจอแล้วตรงนู้น
ไหน
Your squad made it to the safe zone.
ไหนแบงค์ แบงค์น้อง
ว่าไม่ดักไปดักบนแถวบ้านเนี่ย
มองบ่เห็นเลยอ่ะ
เล่นบนบ้านดีกว่า ข้างล่างแม่ง อันตราย
แถวนี้มา
Enemy UAV overhead.
มาเขียวมาเขียว
เฮ้ยตรงนี้มี sniper นะ กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไหนวะ
มาเขียวอะ ตาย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 
วิ่ง วิ่งออกซ้ายมาแล้ววิ่งออกซ้ายมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย อยู่ซ้ายกูซ้ายกูอุ้ยกูล้ม ช่วยหน่อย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 อยู่หน้ากูเลย
โอ้ยบอล
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมาวิ่งมาตรงกูเลย
โอ้ย sniper ไกล ตึกนู้น
ไอ้เหี้ยระยะนี้มันใช้ sniper ยิงกูเหรอวะไอ้สัตว์ไม่ก็
เรามีเล่นคนเดียวไปต้องเล่นแบบใกล้เพื่อนอ่ะ ช่วยไม่ทันหรอก
มี snipe นะ ที่มัน quick scope แม่นจัดเลยเนี่ยตัวเนี้ย มาน้องชาย ลุย <coughs> Yeah yeah bro yeah bro yeah bro
Squad soldier.
ลงไหนลงไหนน้องชาย Hello it's guy
ลงไหนก็ได้
เฮ้ย
Be advised, gas is closing in.
ลงในวงไหมหรือนอกวงก่อน
Cash drop is en route.
เอาไงดี
โดดเลยเอาเลยจะโดดก็โดด
เอาไปตรงนี้ไปไปตรงนี้ไป
ไหนอ่ะ
เนี่ยมากันเนี่ย
โอ้โหไปกันบานเลยมึงเอ้ย
Holy shit
เดี๋ยวเราค่อยส่งพวกมันไปสวรรค์กันทีละที่
เก่งเหลือเกินมึงเนี่ย
<laughs> เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ส่งไปสวรรค์กูจะหลุด
ดูเก่งอ่ะดูเก่งอ่ะ ความจริงไอ้เหี้ยนอนแองแมงอยู่ไอ้เหี้ยเจอ
คำพูดดูโคตรเก่งเลยเดี๋ยวส่งแหมเดี๋ยวส่งไปสวรรค์
แล้วการกระทำอ่ะ
การกระทำไปลงไอ้นี่ ไปลงคุกอะที่ไปยิงคนอื่นอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงอยู่ดีๆเอ้าไอ้สัตว์โผล่คุก
เฮ้ยเฮียบอลมีคนอยู่ไอ้ที่เดียวกับมึงอะ
ตายหนึ่งตายล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย หลังนี้หลังนี้หลังนี้
มีตัวใช่ปะ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้ช่วยหน่อย
กูตามมาอยู่เนี่ย
อยู่ชั้นบนสุดอะ ไอ้สัตว์แม่งไปไหนแล้ววะ แม่งชุบตัวเองนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย มันไปมันอยู่แถวเนี้ยมันหนีไปแล้วมั้ง
ไม่มันตายแล้ว มีบ้านโน้นตัวหนึ่งอะ รู้ไหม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 
หลังไหนหลังไหนหลังไหน
มาชมพูมาชมพู
ได้ได้ได้กูเล็งให้อยู่ ไปได้วิ่งได้วิ่งได้เพื่อน
ไป
เจ๋งแจ๋ว
สวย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  โอ้ยเฮียเราก็ทีมเวิร์กกันเป็นนี่หว่าไอสัตว์ก่อนหน้านี้เราทำอะไรกันอยู่วะ
มึงอะเพื่อนเฮีย
เดี๋ยวพี่อยู่
มึงคนเดียวเลยที่ไปตายอะอุ้ย
โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยขวามือเต็มเลยไอ้น่ะไอ้แรปหน้ามึงอะไอ้แรปหน้ามึงอะสองตัว
อุ้ย เห็นละกูเห็นละคนหนึ่งใส่เกาะก่อน
ไอ้เหี้ยกล่องกูหมดละ อุ้ย
อุ้ยช่างมันเห็นตีน
ชิบหายมันมีไกลๆอีกมันมีไกลๆอีกมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้น
โอ้อยู่ใกล้ก็มีเพื่อน
โอ้โห มันโอ้โหมันหลาย
บอกเลยว่า
ถอยก่อนนะงั้นอะ
ทิศทาง72 ล้านฝ่ามือไปหมด
72 ล้านฝ่ามืออะไรวะ
แต่แม่งเข้าสังเวียนแล้วเหรอเอ้ยแล้วเข้าสังเวียนแล้ว
เออดิ โอ้โหไม่ตาย
Your squad mate failed their mission.
โอ้โหกูตายกูแพ้ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นไอ้สัตว์ไม่เล่นแม่งละไอ้เหี้ย มึงหงิด